เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติวีรกรรมต่างๆของคุณแม่ Kafka หนึ่งในนักล่า Stellaron สุดแกร่งรวมถึงผมจะมาบอกเรื่องจริงทั้งหมดที่ Kafka เล่นเกมกับเราในเนื้อเรื่องซึ่งผมได้รวบรวมความจริงที่ Kafka เฉลยไว้หมดแล้ว สวัสดีชาวเกมเมอร์ผู้จักรวาลไม่ดีทุกท่านด้วยนี่ครับมาอยู่กับผมไวส์กายก่อนเริ่มกันผมขอเรียกตัวละครผู้บุกเบิกแทนว่าตัวเราเลยนะคุณผู้ชมส่วนชื่อของคุณแม่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า Kafka หรืออังกฤษ Kafka สำเนียงไทยอาจจะมาเป็น Kafka ก็ได้นะครับขอแค่เข้าใจตรงกันเนาะว่าชื่อนี้คือคุณแม่ของเราแค่นั้นก็พอครับ Kafka คือสมาชิกแห่งนักล่า Stellaron มืออาชีพที่แสนใจเย็นเธอมีวีรกรรมปั่นป่วนดวงดาวเพื่อล่า Stellaron จนมีค่าหัวนำจับถึง 1,899 ล้านเลยทีเดียวและยังมีระดับการประกาศจับสูงสุดไม่สนว่าจะจับไปหรือจับตายประกาศจับจากองค์กรรักษาสันติภาพแห่งดวงดาวในรายชื่อประกาศจับขององค์กรได้บันทึกเกี่ยวกับ Kafka ไว้แค่ชื่อและคำว่าชอบสะสมเสื้อโค้ทเท่านั้นครับไม่มีใครรู้จักนักล่า Stellaron สาวสวยคนนี้มากนักรู้แค่ว่าเธอคือหนึ่งในสมาชิกที่เอลิโอทาสแห่งโชคชะตาไว้ใจมากที่สุดและเพื่อให้บรรลุตามอนาคตที่เอลิโอคาดการไว้ Kafka เลยได้เริ่มปฏิบัติการตามสคริปต์นั่นเองคุณแม่ Kafka เธอชอบใช้ปืนกลคู่ใจกับดาบครับมีผัดลบล้างธาตุสายฟ้าแล้วความสามารถอีกอย่างเธอมีความสามารถที่เรียกว่ามนต์วาจาสิทธิ์ซึ่งจะใช้คำพูดสะกดจิตผู้คนได้อย่างง่ายดายนิสัยของ Kafka ถึงเธอจะดูร่าเริงใบหน้ามีแต่รอยยิ้มแต่แท้จริงแล้วเธอก็เปรียบเสมือนแมงมุมที่คอยชักใยรอให้เหยื่อมาติดกับแถมเธอยังชอบเล่นกับเหยื่อก่อนด้วยนะครับส่วนงานอดิเรกของ Kafka คือการช้อปปิ้งและจัดเสื้อโค้ทครับเธอชอบเสื้อโค้ทกำมะหยี่มากถึงจะเปราะบางแต่ก็สวยงามและยังดูแลรักษายากด้วยความประมาทเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายความเป็นประกายของมันได้แล้วซึ่งเธอชอบตรงนี้มากเลยครับตอนนี้งานของ Kafka คือนักล่า Stellaron แต่เมื่อก่อนงานของเธอเป็นงานที่แทบจะไม่ได้เจอคนเดิมซ้ำเป็นครั้งที่2เลยเปรียบเสมือนนักฆ่าที่ทำภารกิจแล้วไม่มีพลาดให้หนีรอดมาเจอครั้งที่2นั่นเลยครับ Kafka ออกมาให้เห็นครั้งแรกในเนื้อเรื่องแรกเลยครับซึ่ง2นักล่า Stellaron มาที่ยานเฮอร์ตาเพื่อบรรลุภารกิจตามสคริปต์ของเอลิโอทาสแห่งโชคชะตาซิลเวอร์วูฟจำเป็นต้องแฮ็กระบบของยานเพื่อตามหา Stellaron จนในที่สุดเธอก็หาทางเข้ามาในที่เก็บของ Stellaron ได้และ Kafka ก็เอามาใส่ในตัวหลักซึ่งเป็นตัวดำเนินเรื่องราวตามสคริปต์อย่างผู้บุกเบิกของเราแล้วเธอบอกเราให้รู้เกี่ยวกับเธอ2คนกับเรื่องที่ต้องให้เราอยู่ที่สถานีอวกาศเพื่อให้เราขบวนรถไฟมาเจอและเดินตามเส้นทางที่ถูกทำนายไว้แต่ถึงจะถูกทำนายไว้แล้วเส้นทางที่ต้องเดินต่อไปมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกเดินเองครับหลังจากนั้นที่มาถึงเนื้อเรื่องของเชียนโจ Kafka ก็ได้ออกมาทำภารกิจอีกครั้งมีการประกาศตามจับเธอผู้ต้องสงสัย Kafka ถูกรายงานว่ามีความเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติผิดธรรมชาติบนหลัวฝูที่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆในช่วงนั้นต่อมา Kafka ก็ได้แกล้งโดนจับและทำให้ได้รู้ว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยเพราะทั้งหมดนั้นเป็นแผนตามโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้จนเธอมีโอกาสได้บอกเรื่องที่เธอต้องการให้เราหาพรรคพวกใหม่ๆเพื่อในอนาคตเราจะต้องเข้าต่อสู้กับเทพดารานานุกนั่นเอง ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของความจริง ที่เราได้ช่วยคุ้มกันเธอ ให้เธอใช้มนต์วาจาสิทธิ์ช่วยเบสจากอาการมาลัสตัก อาการนี้เรียกง่ายๆว่าอาการคนคลั่ง ถ้าคุมสติไม่อยู่จะกลายเป็น monster นี่เลยครับ ซึ่งหลังจากเรามาช่วยคุ้มกันเธอจากศัตรูทุกฝ่าย รวมถึงได้มาเจอหยำฉาแห่ง Honkai Star Rail ด้วย โดนอีกแล้ว แล้วต่อมา Kafka ก็อยากตอบแทนโดยเล่นเกมถามตอบ 2 ข้อ ซึ่งจะมีข้อหนึ่งโกหก อีกข้อต้องพูดความจริง แล้ว Kafka ก็สัญญาว่าจะเล่นตามเกมแน่นอน ซึ่งถ้าเธอตอบข้อไหนโกหก เธอจะมีปฏิกิริยาหลบสายตาเรา แต่ถ้าตอบเป็นความจริง ก็จะมองเราแบบจ้องเลยก็ว่าได้ แล้วผมก็ได้คำตอบจริง ๆ ในข้อต่างๆ ที่เราถามทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Kafka เธอเคยเป็นนักล่าปีศาจเติบโตมาจากดวงดาวที่ Stellaron ทำให้แปดเปื้อน จากดวงดาวนิวบาไบโลน ซึ่งมนุษย์ที่เติบโตขึ้นที่ดวงดาวนี้ไม่รู้จักความกลัวแม้แต่นิดเดียว ตอนที่เอลิโอมาเจอ Kafka เธอก็กำลังทำภารกิจพอดี แล้วเอลิโอก็มาให้ข้อเสนอบางอย่างที่น่าสนใจ จน Kafka เข้าร่วมด้วยนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ทำไมเธอถึงเข้าร่วมทีมนักล่า Stellaron เพราะเธออยากจะเปลี่ยนตัวเองครับ Kafka ไม่มีกลไกความกลัวในสมองเลย หัวใจของเธอก็มีแต่ความว่างเปล่า การเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เธอเลยทำคนเดียวไม่ได้ แต่เอลิโอก็สามารถช่วยได้ แค่ต้องทำตามคำสั่งของเขาเท่านั้น แล้วเอลิโอยังเคยบอกอีกนะครับว่า Kafka เก่งในเรื่องการสร้างความกลัว แต่ตัวเธอเองกลับไม่รู้จักความกลัวเลยสักนิด ส่วนพวกเราผู้บุกเบิกก็คงต้องช่วยเติมเต็มหัวใจของ Kafka แล้วแหละครับ ผมจะไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังแม่ทุกอย่างแน่นอน ต่อมามาถึงหัวข้อเรื่องของฉัน หรือเรื่องของตัวหลักเรานี่แหละครับ ตัวหลักเราเป็นอะไรกันกับ Kafka ซึ่งเอเลโอมอบเราให้ Kafka นั่นเอง ถ้าเรื่องดำเนินไปตามความเป็นไปได้ สุดท้ายเรานี่เองจะเปลี่ยนแปลง Kafka ส่วน Kafka จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเรา พูดอีกอย่างก็คือ Kafka กับตัวเราเป็นโชคชะตาของกันและกันครับ ซึ่งไอ้คำว่าโชคชะตาของกันและกันนี่เขาชงมาให้เราขนาดนี้เลยเหรอคำนี้ผมจะเห็นบ่อยในนิยายรักด้วยซ้ำนะครับ แล้วสำหรับเรื่องที่มาก่อนตัวหลักของเรานั้นเป็นใคร ซึ่งเราก็คือร่างเทียมที่เกิดมาเพื่อกักเก็บ Stellaron นั่นเอง ตั้งแต่เกิดมาโชคชะตาของเราก็คือการรับ Stellaron ภายในสถานีอวกาศเฮอร์ต้าให้ได้ ซึ่งก่อนหน้านั้น Kafka มีหน้าที่ปกป้องและสอนความรู้ สอนความเข้าใจ สอนเทคนิคการต่อสู้พื้นฐานให้ เรียกได้ว่ามาเป็นพี่เลี้ยง หรือมาเป็นแม่เลี้ยงดีล่ะ ที่ตัวหลักจำอะไรไม่ได้เลย ก็เพราะว่าก่อนเริ่มแผน Kafka ทำให้ลืมทุกอย่างไป ตัวหลักเราเป็นมนุษย์สังเคราะห์หรือเรียกว่าโฮมุนคุสก็ได้มั้งครับ เรื่องทฤษฎีที่ว่าเราถูกโคลนมาจากใคร Kafka ยังไม่ได้บอกนะผู้ชม แต่ก็ยังมีโอกาส เมื่อก่อนทาง Kafka ก็เหมือนจะคอยปั้นฟูมฟักเรามานะผู้ชม เบสยังพูดเลยว่า เราอยู่กับ Kafka มานานแล้ว แต่ก็ยังรอดมาได้
あの女と共にいてあんなに長く生きながらえたのはお前が初めてだ。
สอนทุกอย่างเคยอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน ดูยังไงก็แม่เลี้ยงชัดๆอะคุณผู้ชม ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเก็บ Stellaron ไว้ในตัวได้เพราะตัวหลักถูกสร้างมาอย่างพิเศษ เพื่อกักเก็บ Stellaron ร่างกายก็ผ่านการดัดแปลงจากพลังของเทพดารา ถึงจะไปสัมผัส Stellaron โดยตรง ตัวหลักก็ไม่ได้ปนเปื้อนสักนิดนะครับพูดอีกอย่างก็คือตัวหลักเป็นภาชนะสำหรับ Stellaron เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น มาถึงเรื่องสุดท้ายเรื่องของเบลดเขาเป็นใครมาจากที่ไหน Kafka บอกว่าเบลดก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวเขาเป็นใคร ตอนตื่นขึ้นมาเบลดยังจำอะไรไม่ได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเจอ สอนทักษะดาบให้ จากนั้นก็ฆ่าเบลดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเบลดทนไม่ไหว ผู้หญิงที่มาเจอจะมีใครเลยครับ นอกจากจิงหลิว อาจารย์ของจิงหยวนนี่เอง เบลดยังเคยบ่นเลยนะครับว่าเวลาตวัดดาบ ความเจ็บปวดจากภาพลวงตาก็แล่นผ่านทุกส่วนของร่างกาย ที่ใดต้องดาบถึงชีวิต ที่ใดเจ็บแต่ไม่ถึงตาย ทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือของเธอคนนี้ทั้งนั้นครับ ส่วนปมนี้คงต้องรออาจารย์หลิวเข้าอีกเลยครับ อาจจะมีบอกเพิ่มเติม สุดท้ายเรื่องที่เบดเป็นอะไรกับดันเฮงทั้งสองก็เคยเป็นเพื่อนสนิทกัน หรือเพื่อนรักเพื่อนร้ายกัน พวกเขาเคยทำเรื่องที่ชั่วร้ายมากๆด้วยกัน จนทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่ากลัวนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 7 คำถามเรื่องจริงของตัวเรากับ Kafka และเบดทั้งหมดนะครับ Kafka เล่าอย่างจริงจังแบบไม่หลบตาด้วยนะคุณผู้ชม เรื่องที่ Kafka ถามเรา แน่นอนว่าสำหรับชาวรักแม่ก็ต้องตอบว่าชอบเธออยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากเจอเธออีกตลอดไปเลยแน่นอนครับซึ่ง Kafka เหมือนจะรู้ด้วยว่าเราตอบแบบนี้ ยิ้มซะผมเขินเลยเนี่ย แต่ถ้าตอบอีกแบบหนึ่งอย่างตอบว่าไม่ชอบกับไม่อยากเจอ ผมก็ได้ยินมาว่าแม่จะทำหน้าเศร้าด้วยนะ ซึ่งผมจะไม่ทำเยี่ยงนี้แน่นอน แค่ได้ยินจากคนอื่นมาเท่านั้นนะครับ มาถึงเรื่องราววีรกรรมในอดีตของนักฆ่าสาวสวย Kafka อย่างที่เธอบอกความจริงกับเรา ว่าเธอนั้นโตมาจากดาวบิลบาบิโลน เป็นดวงดาวที่ผู้คนไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย เจอตัวอะไรก็ใส่ยับอย่างเดียวครับ ซึ่ง Kafka เป็นนักล่าปีศาจมาก่อน เธอเลยผ่านประสบการณ์นองเลือดมามากมาย วีรกรรมก่อนจะมาเป็นนักล่า Stellaron ก็เยอะมากนะครับ แล้วพอเธออยากจะเปลี่ยนตัวเอง เอลิโอก็ให้สิ่งที่เธออยากได้ ก็เลยเข้าร่วมทีมนักล่า Stellaron ปัจจุบันทีมนี้มีชื่อออกมา 5 ชื่อนะครับ Kafka เบลด แซม ซิลเวอร์วูฟ และเอลิโอ และเหมือนแซมจะออกมาให้เห็นแล้วนะครับในรูปนี้เลย ส่วนเอลิโอยังคาดเดากันอยู่ ว่าจะใช่แมวดำตัวนี้หรือเปล่า เพราะน้องแมวก็ออกมาให้เห็นทุกภาพเลยนะคุณผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องวีรกรรมของ Kafka เธอจะอยู่ในทุกที่ที่มี Stellaron และพวก Stellaron นี่เอง ถ้าสิ่งเหล่านี้ไปเยือนที่ไหน ล้วนจะหลงเหลือแต่ความพังพินาศและการล่มสลาย อารยธรรมต่างๆก็ล่มสลายไปเพราะ Stellaron สิ่งนี้เลยถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำลายล้าง แต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่เอา Stellaron ไปใช้ประโยชน์นะครับ พอเหล่าทีมนักล่า Stellaron รู้เข้า พวกเธอก็จะไปหาถึงที่ แล้วก็แย่งชิงมันมา ซึ่งทุกคนยังไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมนักล่าพวกนี้ถึงมายึดครอง Stellaron กันแน่ ซึ่ง Kafka ก่อคดีเกี่ยวกับ Stellaron มามากกว่า 46 คดี วีรกรรมของเธอมากมายจนนับไม่ถ้วนไปก่อคดีบุกรุกเพียร์พอยต์แฮกโจมตีฐานที่มั่นในเพียร์พอยต์ทั้งหมด 4 ครั้ง แล้วจัดการองค์กรรักษาสันติภาพแห่งดวงดาวในนั้นจนราบคาบ แถมยังเคยไปแฮกโจมตีดาวเคราะห์สกูลัม ทุกอย่างที่ทำนั้นทำตามสคริปต์หมดเลย ตอนนี้ Kafka ดูเหมือนจะชี้นำกองขบวนรถไฟ ให้เดินตามรอยโชคชะตาที่กำหนดไว้นั่นเอง แต่นี่ขนาดมีประวัติออกมาแล้วนะปริศนาต่างๆก็ยังคลี่คลายไม่หมดนะคุณผู้ชม สุดท้ายมาดูเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับสำหรับตัวหลักผมก็บอกเกี่ยวกับความจริงไปต้นคลิปแล้วนะครับว่าตัวหลักก็คือร่างเทียมที่เกิดมาเพื่อกักเก็บ Stellaron เป็นตัวดำเนินเรื่อง แล้วก็เคยอยู่กับ Kafka มาอย่างยาวนาน ต่อไปสำหรับซิลเวอร์วูฟ Kafka เข้าร่วมทีมนักล่า Stellaron ก่อนนะครับและต่อมาพวกเธอก็มาหาซิลเวอร์วูฟในดวงดาวบ้านเกิดของซิลเวอร์วูฟเลย หลังจากนั้นก็ชวนเธอเข้ากลุ่ม ส่วนตัว Kafka ก็ชอบคุยกับซิลเวอร์วูฟมากเลยครับถึงจะเป็นเจ้าตัวจิ๋วสำหรับ Kafka แต่ซิลเวอร์วูฟก็มีความคิดเยอะแยะเต็มไปหมด จนคุยด้วยไม่เบื่อเลย ตอนนี้ทั้งสองก็เปรียบเสมือนคู่หูตัวตึงของนักล่า Stellaron นั่นแหละคุณผู้ชม มาถึงสำหรับเบลด Kafka ก็ชอบเรียกเบลดี้หรือจินนะครับ
ジン。
จินนี่ชื่อของภาษาญี่ปุ่นนะคุณผู้ชม เบลดยังได้บอกว่าเชือกที่พันธนาการมาลาสตักก็อยู่ในมือของ Kafka แล้วก่อนจะถึงวันที่ตกลงกันไว้ Kafka ก็ไม่ปล่อยให้เบลดตกอยู่ในอาการมาลาสตักอย่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่าถ้าเธอไม่ใช้มนต์วาจาสิทธิ์ควบคุมอาการของมาลาสตักเอาไว้ เบลดตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับส่วนความสัมพันธ์คนอื่นยังออกมาไม่แน่ชัดมาก เอเลโอก็เชื่อใจ Kafka มากที่สุด ส่วนข้อมูลคนอื่นก็ยังไม่ออกมานะคุณผู้ชมสำหรับประวัติของคุณแม่ของพวกเราคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงถามตอบที่ผมบอกว่าถ้าโกหกจะหลบสายตา ผมก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชม คนระดับเธอไม่น่าหลบสายตาตอนโกหกอะครับบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าเกมจงใจใส่ให้ เราจะได้รู้คำตอบจริง ๆ แต่ก็มีอยู่ข้อหนึ่งเธอบอกประมาณว่าเราคือลูกที่มีพันธุกรรมของเธอ ข้อนี้ผมก็ว่าไม่ใช่แล้วครับ ถ้าเป็นลูกแท้ๆเกมนี้ไม่น่าจะให้นะคุณผู้ชม ไม่งั้นสายจิ้นอย่างพวกเราโดนน้ำมาแน่นอน แล้วเกมอาจจะโดนไปด้วยนะ การหลบสายตานิดนึงคงจะเป็นการบอกใบ้ของเกมเลยครับ ดูจากนิสัยตัวละครแล้วนะ นักฆ่าสายเอสอย่างเธอไม่มีทางโกหกไม่เนียนแน่นอนนะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะคลิปหน้านี่ของดีแน่นอนนะคุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย